เอาใจสายแฟดสายเคอรี่นะคะ ที่มีครอบครัวอยากพาที่บ้านไปด้วยนะ เพราะว่าวันนี้นะคะเนเน่อยู่กับตัวแคปของมิตซูนะคะ ที่มีตู้ทึบมาให้ค่ะ ใครที่วิ่งของช่วงหน้าฝนแบบนี้ไม่อยากให้ของเปียก คันนี้ต้องรีบมาจับรีบมาจองนะคะ กับรถปี สองพันสิบเก้า ที่ราคาเบามากๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อยู่น้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ MITSUBISHI TRITON ที่เป็นหน้าใหม่โฉมใหม่แล้วนะคะ สีเนี่ยบอกเลยเป็นสีที่หลาย ๆ คนตามหา เพราะว่าจะได้เป็นสีเทาออกดำๆเข้มๆแบบนี้เลยนะ กระจังหน้าหล่อๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะคะ ว่าด้านในคันนี้ให้อะไรมาบ้างค่ะ มาเลยค่ะ พี่ๆจ๋าเดินตามเนเน่เข้ามาเลยนะคะ เปิดประตูมาเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามาเลยนะคะ จะเจอกับเบาะแบบนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านั่งนิ่มนั่งสบายมากค่ะ ทุกคนและได้เป็นเบาะสีสองสีนะคะ และตัวนี้เป็น Open Cab ด้วยนะคะ จะเปิดแคปให้ดูนี่เลยจ้า บอกแล้วว่าถ้าใครเป็นสายที่แบบว่าวิ่งไปส่งของนะ แต่อยากพาภรรยาพาลูกไปด้วยนะคะ คันนี้เอาอยู่แน่นอน และพลาสติกด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้แกะลูกค้าจ๋ารถใหม่มากๆนะคะ การใช้งานน้อยมากๆจากใครได้ไปคันนี้คือคุ้มมากนะเนเน่แนะนำเลยนะคะ คันนี้คอนโซลคอนโซลด้านหน้านะคะ ภายในเดี๋ยวเนเน่สปาให้ดูแลให้ทั้งหมดนะคะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์กระปุก ห้า สปีดจ้ะพี่ๆจ๋าตรงนี้มีที่วางแก้วให้อะไรให้นะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power ค่ะ และเดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูรอบคันค่ะว่าคันนี้นะคะ เหมาะกับสายบรรทุกยังไงบ้างจ้ะ ไปค่ะ ให้ดูสีรถก่อนเลยนะจ๊ะ ให้ดูสีรถก่อนเลยนะคะ อันดับแรกคือสีสวยมากๆนะคะ ความเงาของสีนะ ใครที่ชื่นชอบสีประมาณนี้นะคะ ให้รีบจับรีบจองให้ไว และล้อของคันนี้ค่ะ ล้อเขาจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ จาก Mitsubishi นะคะ ส่วนยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้นะคะ ทั้งสี่เส้นทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยนะคะ ไฟเลี้ยวคันนี้จะอยู่ที่ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำคันนี้มีคิ้วมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวเนเน่ติดให้ใหม่ไปเลยค่ะ รอบคัน ส่วนใครที่เป็นสายบรรทุกนะคะ เอาคันนี้ไปได้เลย หรือว่าชื่นชอบรถคันนี้แต่ไม่ได้อยากได้ตัวตู้ทึบนะ บอกได้เดี๋ยวเนเน่เอาออกให้นะคะ นี่เลยจ้ะ ด้านหลังกันชนหลังมีมาให้นะคะ ตู้พร้อมใช้งานสุดๆ คันนี้ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยนะ ลูกค้าเอาออกไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ตู้คันนี้คือมีเล่มให้แล้วเรียบร้อย มีใบรับรองจากวิศวกรให้ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้คันนี้รีบโทรเข้ามาเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อเนเน่ทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ อยากได้รีบรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ คันนี้ราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ ผ่อนกันเบาๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น อันนี้คือราคาเริ่มต้นเลยนะ ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่คิดว่าราคาประมาณนี้ฉันผ่อนได้ฉันผ่อนไหวและที่สำคัญ ฉันไม่ได้มีงบวางดาวนะ ฉันมีเงินวางดาวประมาณนี้นะคะ คันนี้นะคะ ให้รีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลย วนดูรอบคันให้อีกนิดหนึ่งหลายๆคน อ้าวแล้วเมื่อกี้เนเน่ถอยไปทำไม ให้ลูกค้านะคะ ได้วนรอบรถแบบนี้นะคะ ให้ได้วนรอบรถแบบนี้นั่นเองนะคะ มา เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วไหนๆก็จะให้ลูกค้าจองแล้วนะจ๊ะคันนี้นะเนเน่บอกเลยว่าเนเน่เปิดโปรจองแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะเปิดโปรจองแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นอยากได้รีบโทรเข้ามาวันนี้เนเน่ขอตัวลากันไปก่อนเฮ้ยลืมลืมพาดูห้องเครื่องเห็นไหมทุกคนถ้าเกิดไม่ทักนะลืมแล้วเนี่ยที่พี่บอกเฮ้ยพี่รอดูห้องเครื่องอยู่หนู ได้เลยจ้าเปิดห้องเครื่องโชว์ไปหนึ่งแมตช์นะคะนี่เลยคันนี้นะคะห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะรอยชอล์กรอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบค่ะรอยอาร์คก็อยู่ครบเช่นเดียวกันของเหลวภายในเครื่องไม่ต้องเป็นห่วงเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะรวมถึงมีการดูแลและการรับประกันหลังการขายให้ด้วยโอ้โหร้อนจีเลยทุกคน ฮึบ อ่ะ วันนี้นะคะเน่ๆขอตัวลากันไปจริงๆแล้วค่ะย้ำนะว่าวันนี้เปิดโปรจองแค่ร้อยเดียวนะคะส่งรถฟรีให้ถึงหน้าบ้านลงเล่มจดทะเบียนให้หมดแล้วรีบทักรีบโทรเข้ามานะคะก่อนจะจากกันไปก่อนนะคะวันนี้เน่ๆขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ